เรียกง่ายๆว่าลุงหนุ่ยแล้วกันนะครับแต่ชื่อจริงก็ผมก็วิชัยผลแรกครับ เมื่อก่อนพ่อผมเลี้ยงอยู่ครับแต่เขาก็เลี้ยงแบบควายแบบบ้านๆนะครับ เขาเลี้ยงแบบไม่ได้พัฒนาพ่อผมก็ให้ควายมาตัวนึง ผมก็เลี้ยงประมาณนั้นนะครับสิบห้าปีได้ ผมก็เกิดการพัฒนาขึ้นมาครับเริ่มต้นด้วยการผสมเทียมครับเอาควายบ้านๆอย่างพื้นๆอย่างนี้ครับแล้วก็เอาพ่อดีๆมาผมก็มาผสมเทียมให้มันได้ลูกได้อะไรมาดีๆเขาเรียกเป็นการทำให้ควายที่เล็กๆให้มันโตขึ้นนะครับ ไปเห็นเขาทางภาคกลางมาแล้วโอ้เห็นควายเขาตัวใหญ่ๆครับ เอ๊ะเราทำยังไงให้ตัวใหญ่ๆครับผมก็เรียนรู้ไปผมก็เอาหนังสือมาอ่านผมก็มีโควานแมกกาซีนพวกนี้ครับเป็นคอลัมน์เป็นเรื่องของควายอยู่หน่อยนึงผมก็ เอามาอ่านเออผมก็สนใจ เอ่อสามสิบห้าปีนะครับอายุไขของควายเอ่อของผมก็สิบกว่าปีฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบตัวฮะตัวผู้นี่ผมไม่ค่อยเลี้ยงผมมีอยู่ตัวผู้อยู่ตัวนี้นะครับผมส่วนมากผมจะเลี้ยงตัวเมียครับ ผมใช้ใช้การผสมเทียมได้มากกว่าครับ ลูกควายนี้ก็เนี่ยครับ สามสี่ตัวครับสี่ตัวครับอย่าเลี้ยงเยอะครับ เลี้ยงเยอะนี่เราดูแลไม่ทั่วถึง มันผมว่ามันไม่มีคุณภาพอะครับเลี้ยงครับเลี้ยงน้อยๆคุณภาพที่ดีๆครับ การอนุอนุรักษ์ควายเนี่ยครับมันคล้ายๆว่า ควายเนี่ยมันเคยไม่ค่อยทำกันหรือยังไงในในภูเก็ตนี้แหละครับ พูดถึงในภูเก็ตเนี่ยเคยไม่ค่อยทำกันผมว่าเออน่าจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาบ้างอะครับ ผมก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆผมก็เออได้ศึกษาไปเรื่อยๆว่าเออยังไงเลยก็เอามาทำครับ ผมชอบอยู่แล้วก็เลยก็เออ อยากจะให้ความรู้เด็กบ้างอะไรอ่ะใครไม่ค่อยทำกันนะครับนะเรื่องควายเนี่ยครับส่วนมากเขาจะไปทำเรื่องอื่นเอ่อผมก็คิดว่าเออมาทำเรื่องควายบ้างคือคือเราได้เห็นว่าเออสิ่งนี้คือจับต้องได้นะครับ และเป็นจริงได้นะครับ ผมว่าในความรู้สึกนะเหมือนความผูกพันนะบางทีเราก็เหนื่อยๆมามาเห็นควายโอ้มันก็ทำให้เราสบายใจได้นะครับ มาเห็นอย่างนี้เราเครียดเครียดมาเออบางทีเหนื่อยเหนื่อยมาพอเห็นควายเอา อาหารเอาหญ้าให้เขาโอ้มันก็รู้สึกดีนะครับดีดีดีสุขภาพจิตอะไรดีนะครับ